คุณรู้หรือไม่ว่าเราร่วมกันสร้างปริมาณขยะกว่า 40,000 ตันต่อวัน หรือเทียบเท่ากับน้ำหนักของรถเก๋งถึง 40,000 คัน เราทิ้งเงินไปกับการจัดการขยะกว่า 60 ล้านบาทต่อวัน ถ้าทุกๆคนร่วมมือกันจะทำให้เมืองไทยใหม่เอี่ยมได้ไหม และถ้าทุกคนร่วมมือกันจะเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นจากที่บ้านคุณ เราแบ่งขยะคร่าวๆออกได้เป็น 3 ชนิด ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลาย และขยะอันตราย ที่เราจำเป็นต้องแยก เพราะขยะแต่ละชนิดมีที่ไปไม่เหมือนกัน นี่คือสถานีแยกขยะ ธนาคารขยะในโรงเรียน และลานปุ๋ยหมัก ที่สถานีแยกขยะ เราสามารถแลกขยะรีไซเคิลและขยะพิษกลับมาเป็นเงินเข้ากระเป๋า ที่ลานปุ๋ยหมักเราจะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพทำให้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีให้สิ้นเปลือง ที่ธนาคารขยะในโรงเรียน โรงเรียนสามารถนำขยะไปขายและนำเงินกลับมาใช้ประโยชน์ ถ้าทุกคนร่วมมือกันง่ายๆ จะเกิดเป็นวัฏจักรขยะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกคน ถ้าเราเริ่มต้นจัดการขยะตั้งแต่วันนี้ นอกจากจะไม่ต้องเสียเงิน 60 ล้านบาทต่อวันแล้ว เรายังจะได้เงินคืนกลับมาถึงวันละ 40 ล้านบาท หรือรวมแล้วเท่ากับเราจะประหยัดเงินให้ประเทศได้วันละ 100 ล้านบาท ภายใน 1 ปี เราสามารถรักษาเงินให้ประเทศไทยได้ถึง 36,500 ล้านบาท คิดดูว่าเงิน 36,500 ล้านบาทจะสามารถมาช่วยพัฒนาประเทศได้ขนาดไหน ประเทศไทยจะเอี่ยมได้ถ้าทุกคนแค่ลงมือทำในแต่ละปีถ้าเราประหยัดเงินได้ถึง 36,500 ล้านบาท เราจะสามารถพัฒนาการคมนาคม การศึกษา สาธารณสุข เรื่องใหญ่ๆ เริ่มต้นได้จากจุดเล็กๆ อย่างคุณ ที่เชียงใหม่เริ่มแล้ว แล้วเมืองไทยล่ะ เริ่มกันเลยไหม